わしが退治してやる。
ウルススショック。
ハッピーハロウィン、歌だよ。
うん、オンドレアストライク。
ウルトラマイティパンチ。
年月
当たれ。オネスティインパクトさせない。
王には王たる勝利がある。スパーキングフィガー。
ヘンリー・ブレイザー。
ウィンチ・ダントン。
最高だぜこの力。
使えないやつはいらない。
アルメドレーヌパワーシュート。
地獄へ落ちてもらいよ。
筋肉モリモリ。
ライテ
毒の爆発音。ギャラクシーディバイド。アイスエイジ、アイスボール。効かねえよ。試験大手飛車。
行くよ、八坂の勾玉。
เอาแล้วผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ChinLi Channel นะผมเมื่อวานนี้นะผมสดๆร้อนๆเลยนะผมได้มีการประกาศไลฟ์สดครบรอบ สองร้อย ล้านดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับเกม One Piece Bounty Rush นั่นเองนะฮะและแน่นอนครับผมการประกาศครบรอบ สองร้อย ล้านดาวน์โหลดเนี่ยมันจะต้องมาพร้อมกับตัวละคร Extreme Legendary Character นั่นเองนะฮะหรือตัวละคร อี เอ็กซ์ ของเรานั่นเองนะผมซึ่งก็จะมาปิดท้ายของการครบรอบ หกจุดห้า ปีครั้งนี้นั่นเองนะฮะซึ่งบอกได้เลยว่าธีมของการครบรอบครั้งนี้นะผมเสียงค่อนข้างที่จะแตกเป็นสองฝั่งมากๆเลยนะผมระหว่างฝั่งตัวเอกนะผมแล้วก็ฝั่งตัวร้ายนั่นเองนะฮะซึ่งผมก็ไม่สามารถฟันธงได้เหมือนกันนะผมว่ามันจะเป็นตัวละครตัวไหนกันแน่นะผมไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างนิกะหรือแซทเทิลนะผมแต่ว่าวันนี้นะฮะผมจะลองมาวิเคราะห์จากวิดีโอเปิดตัว trailer นะผมแล้วก็โปสเตอร์ธีมนะฮะจากเทคที่เขาเขียนว่า สองร้อย ล้านดาวน์โหลดที่เราเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับผมว่าใครมีแนวโน้มที่จะเข้าเกมมากกว่ากันนะผมแต่นี่ผมต้องบอกเลยนะว่ามันไม่ได้มีทฤษฎีอ้างอิงอะไรแต่อย่างใดนะผมซึ่งผมก็ต้องบอกก่อนนะผมมีโอกาสที่จะไม่ใช่ทั้งสองตัวนี้เช่นกันนะผมไม่ได้บอกว่าไอสิ่งที่ผมวิเคราะห์มามันจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมเอาแค่ว่ามาวิเคราะห์กันขำๆแล้วกันนะผมก่อนจะถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นะฮะก็ถือซะว่ามามโนค่าเวลาแล้วกันนะผมว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นตัวไหนมากกว่ากันนะโอเคผมสำหรับ trailer ที่เราได้ดูไปก่อนหน้านี้นะผมจริงๆทั้ง trailer เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะผมไม่มีคำใบ้อะไรเลยนะผมแต่คำใบ้จริงๆแล้วนะผมจะมาอยู่ในช่วงท้ายของคลิป trailer นั่นเองนะฮะก็เขาจะมีการใส่คำใบ้ ประกาศว่าวันที่ไลฟ์สดคือวันอะไรเวลากี่โมงนะผมหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีพวกเอฟฟงเอฟเฟกอะไรเนี่ยผมที่จะตัวชี้ชัดหรือมันเป็นคำใบ้ว่าธีมถัดไปของการประกาศ EX เนี่ยจะเป็นตัวละครอะไรได้บ้างนะฮะถ้าเกิดเรามองแต่ผิวเผินนะผมแต่ไม่ต้องคิดมากเลยนะผมตอนมันขึ้นเลขสองร้อยล้านดาวน์โหลดมาเนี่ยสีเหลืองทองมาอย่างนี้นะผมยังไงนะผมโทนทองโทนเหลืองแล้วก็มีการประกายแบบวิบวับวิบวับค่อนข้างจะเป็นธีมของตัวละครหลักนะผมหรือว่าโทนไปทางพระเอกซะมากกว่านะผมถ้าเราแบบไม่คิดเลยเลยนะฮะมันจะเข้าทางเกียร์ห้านิกะมากๆเลยนะผมก็อาจจะเป็นว่านิกะ วี สอง เนี่ยน่าจะมาแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะผมอันนี้คือแบบมองแบบผิวเผินเลยนะผมแบบว่าไม่ต้องลง detail อะไรมากมายไม่ต้องแบบ cap ช็อตต่อช็อตนะผมมองแค่นี้ก็รู้ได้เลยว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นนิกะแบบแทบจะแบบมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะบวกกับโปสเตอร์ภาพที่เรากำลังเห็นอยู่ณปัจจุบันนะผมมันออกค่อนข้างที่จะสดใสและร่าเริงมากๆเลยนะผมมันไม่เหมาะกับที่จะเป็นแบบแนวโทนตัวร้ายเลยนะฮะคือเป็นสีรุ้งแบบเรืองแสงด้วยนะครับผมน่าจะเป็นแนวของฝั่งคนดีซะมากกว่านะผมไม่น่าจะออกเป็นแนวตัวร้ายได้เลยนะฮะผมแต่ว่านะฮะถ้าเกิดว่าเรามามองลึกกันกว่านี้อีกนะผมเอาแบบสูดถุงกาวเต็มปอดนะผมแล้วเรามันมโนไปพร้อมกันนะฮะมาดูกันแบบช็อตต่อช็อตเลยแล้วกันนะผมว่าภายใต้วิดีโอ trailer เนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่านะฮะซึ่งช็อตแรกนะผมก็เป็นการประกาศวันที่ไลฟ์สดหรือว่าเวลาที่ไลฟ์สดนั่นเองนะฮะก็จะถ้าเกิดมองผิวเผินนะผมก็เหมือนแสงพระอาทิตย์นะผมที่วาบส่องสว่างขึ้นมานะผมก็แน่นอนนะผมมันก็เป็นตัวคำใบ้ที่บอกได้ชัดเจนเลยว่ามันน่าจะต้องเป็นตัวของนิกะอย่างแน่นอนนะผมเพราะว่านิกะคือเทพพระอาทิตย์ถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดเรามา slow อีกนิดนึงนะผมมาดูกันนะว่าก่อนที่มันจะวาบขึ้นมาเนี่ยมันลักษณะหน้าตาเหมือนอะไรนะฮะมีวงแหวนแบบนี้นะครับผมมีอยู่ดาวเดียวนะผมก็คือ Saturn นั่นเองนะฮะซึ่งใครที่ตามวันพีซอยู่ก็น่าจะรู้นะผมว่าตัวละครห้าผู้เฒ่าเนี่ยจะถูกตั้งชื่อตามดาวในระบบสุริยะจักรวาลนั่นเองนะฮะซึ่ง Saturn ก็มาจากดาวเสาร์นั่นเองนะครับผมแต่ว่ายังก่อนนะผมมันยังกาวได้มากกว่านี้อีกนะผมถัดจากซีนนี้ไปนะครับผมมันก็จะมีเสียง sound effect สายฟ้าฟาดนั่นเองนะฮะซึ่ง sound นี้นะผมมันค่อนข้างจะคลับคล้ายคลับคากับที่เราเคยได้ยินมาก่อนหน้านี้เลยนะเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันนะครับผม คล้ายไหมไม่รู้นะผมไปฟังกันเอาเองแล้วกันนะผมว่ามันค่อนข้างที่จะคล้ายหรือใกล้เคียงกันมากแค่ไหนนะผมแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างไปนะผมก็คือฮาคินั่นเองนะฮะถ้าเกิดว่าสายฟ้ามันเป็นสีดำนะผมผมบอกได้เลยว่ามันจะชัดเจนมากๆเลยนะผมแต่นี่มันเป็นสีแดงนะฮะก็เป็นโทนของตัวละครทั่วไปที่มีฮาคิราชันนั่นเองนะผมเลยไม่สามารถที่จะฟันธงได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมแต่ว่าแค่เสียงมันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงเท่านั้นเองนะฮะโอเคครับผมส่วนต่อมานะผมมาดูทางด้านของโปสเตอร์กันบ้างนะผมถ้าเกิดว่าเรามองแบบผิวเผินนะฮะตรงคำว่าสองร้อยล้านดาวน์โหลดนะผม Special Live Broadcast นะครับผมสีมันค่อนข้างที่จะสว่างฟุ้งฟริ้งมากเลยนะผมถ้ามองโดยภาพรวมนะผมยังไงก็ต้องจะเป็นนิกะนะผมมันมองความสว่างยังไงก็ต้องเป็นสีทีมพระเอกอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดเรามองลึกไปอีกนิดนึงนะผมก็ยกถุงกาวขึ้นมาแล้วก็สูดอีกฟืดหนึ่งนะฮะแล้วมองดีๆที่ขอบของตัวหนังสือดีๆนะผมมันจะมีโทนสีม่วงสีชมพูสีฟ้าอ่อนๆนะฮะและลองมาเทียบกับวิดีโอในคลิปคลิปนี้ดูนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงมันใกล้เคียงกันมากแค่ไหนนะฮะ โทนขอบสีของตัวหนังสือที่ประกาศโปสเตอร์ไลฟ์สด สองร้อย ล้านดาวน์โหลดนะผมกับขอบสีของสายฟ้าสีดำของ Saturn เนี่ยมันมีความใกล้เคียงกันมากๆนะผมแต่มันก็ไม่ได้เหมือนซะทีเดียวนะผมถ้าเกิดว่าเราดูจากโทนของโปสเตอร์เนี่ยมันมีความสดใสมากกว่านะผมแต่ว่าในอนิเมะเนี่ยมันมีความ dark มากกว่าและมืดมนมากกว่านะผมก็ต้องไปลองดูเอาเองแล้วกันนะผมจากภาพของอนิเมะที่ผมเอามาเทียบนะผมแล้วก็โทนสีของภาพโปสเตอร์นะผมว่ามันแตกต่างกันเหมือนกันมากแค่ไหนนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมผมไม่ได้จะมา confirm ว่าต้องเป็น Saturn ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าต้องเป็นนิกะร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมผมทำคลิปวิเคราะห์มาเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะผมและผมก็เชื่ออีกอย่างหนึ่งนะผมว่าบันไดเขาจงใจเล่นกับสีแบบนี้นะผมเพื่อทำให้เสียงมันแตกเป็นสองฝั่งนั่นเองนะถ้าเกิดเขาจะใบ้ง่ายๆเนี่ยคือถ้าเกิดเอา dark tone มาเลยนะผมมาก็รู้ว่ามืดมนเนี่ยคือรู้เลยว่าเป็นฝั่งตัวร้ายแน่นอนนะฮะมันอาจจะเดาได้ง่ายเกินไปนะผมมันก็เลยมีทั้งแบบว่ามาเป็นโทนสว่างเหมือนของนิกะแล้วก็มาเป็นโทน dark เหมือนของ Saturn นะผมเพื่อให้เกิดว่ามีการเกิดเสียงแตกเกิดขึ้นนั่นเองนะฮะเพื่อความสนุกสนานในการคาดเดานะผมแต่อย่างไรก็ตามนะผมเราจะรู้ได้อย่างไรว่าตัวละครอะไรจะเข้ามาปิดท้ายนะผมก็ต้องไปรอดูพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหานี้นะผมช่วงเวลาตอน หกโมงเย็นนั่นเองนะฮะจะได้รู้ไปพร้อมกันว่าใครกันแน่ที่จะมาเป็นตัวปิดท้ายของ อี เอ็กซ์ ครบรอบ หกจุดห้า ปีครั้งนี้นะฮะโชคดีและกัน